พี่มาแล้วจ้ะน้องจ๋า
Unlimited อภิมหาลดคุ้มครบทุกบริการ
หิวจังเลยแต่ไม่รู้จะกินอะไรนะ
GrabFood นี่ไงมีสารพัดเมนู สั่งเยอะๆเลยพี่เลี้ยงเอง Unlimited ส่งฟรีมีส่วนลด Unlimited ส่วนลดอลังการ
แต่งตัวอะไรเนี่ย
จินนี่จ้าจินนี่จ้าไม่เคยเห็นเหรอ
ก็บอกว่าให้แต่งตามธีมอินเดียทำไมแต่งเป็นจินนี่เรา
โอ้โห คุณไม่ดูสภาพตัวเองเลยเหมือนกันนั่นแหละ
ไม่ โอ้โห จริงเราก็แต่งกันใช้ได้นะ
เนี่ยเราทีมเดียวกัน
เรามาแต่งอะไรใส่ชุดอินเดียอะไรที่ชลบุรีวะเนี่ย
เอ้าเรารู้แต่เธอบอกไปเลย
เพราะว่าวันนี้นะคะเรามากับ GrabFood อินเตอร์ดิวขี่ผมซิ่งตะลุยกิน in ชลบุรี ดิวร้านค้าลดทั่วไทย พร้อมรับ cashback reward รวมกว่า 1,000 บาท สุดยอดเลย GrabFood นี่สมกับเป็นแอปสั่งอาหารอันดับหนึ่งจริง
อินี่จ้าพร้อมไปกินกันหรือยังถ้าพร้อมเนี่ยเดี๋ยวอินี่จะเรียกผมวิเศษเข้ามาเลยเอาเลยเลยตามมา
อ่ะรองเท้า
เอาไปให้ด้วยดิ
เอา ไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
เอา
มาเอ้ยคุณนึกว่าไปทางโน้น
ไอ้นะ
ตามมาอินี่จ้าอินี่จ้าตามมา แต่เดิม ทางก็มองจะไม่เห็นอยู่แล้วเนี่ย เอ๊ะ ไอ้โฟกัสอยู่ไหนเนี่ยนัดแล้วยังไม่มาตามนัดเอก twerk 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 work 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 งงกันเลยงงกันเลย อีนี่จ้า อีนี่จ้า ไอ้นั่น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  ไอ้กัสมันอยู่ไหนของมันวะเนี่ย โอ้โห มาช้า หายไปไหนมาเนี่ยโฟกัส
จะไม่ช้าได้ไงเนี่ยวิ่งมาตั้ง700 ไร่
มึงวิ่งมา700 ไร่เหรอโอ้โหมึงบ้าไปกัส700 ไร่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ชื่อร้าน
อ้าว
แล้วอยากรู้ป่าวว่าทำไมเขาถึงตั้งชื่อร้านว่า700 ไร่
อยากรู้
เอาอยากรู้เราเข้าไปถามเขาเลยป่ะล่ะ
เอาไปดิ
ไปดิเอาไปไหนมึงช่วยกูแบกผมเข้าไปด้วยดิ เอาไปแบกไปอย่าบ่นไป
โอ้โห
จะได้เข้าไปถามเขา มึงเดินมาเถอะ
มึงไม่ได้
เดี๋ยวก็ถึง
โอ้โหหนัก
กูไม่เอาแล้ววางแม่งตรงนี้แหละไปเดินเข้าตัวเปล่านั่นแหละ
แล้วมึงยกมาทำไมตั้งแต่แรกเนี่ย
ยกให้มึงถามอ่ะ โอ้เป็นไงน่ากินไหม
โอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
ของก็ดีมากเลยเนี่ย
โอ้หอมหอมหอม
อยากกินขนมปังว่ะ
ขนมปังกระเทียมมาเหรอ
โอ้ยสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
โอ้ยพี่เพิ่งไปผมกำลังสงสัยเลยว่าทำไมร้านนี้ถึงชื่อว่าสเต็กถาด700ไร่ครับ
เพราะร้านนี้ตั้งอยู่ที่ตลาด700ไร่สัตหีบครับ
อ๋อเพราะว่าร้านนี้ตั้งอยู่ที่ตลาด700ไร่สัตหีบ
นึกว่าใหญ่700ไร่สิ
โอ้เดินไงกัด700ไร่กูเนี่ยหนักกว่าอีกกูนึกว่าเปิดมา700 ปี
700
นี่ น่ากินทุกเมนูเลยนะ
โอ้ยน่ากินมากเลยมาชิมมาชิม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 
ชิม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 ขออนุญาตถอนหนวดก่อนนะครับผมจะได้กินสะดวกสะดวกนะฮะ
กูว่ามึงถอดขนตาเถอะค่ะ ไม่อันนี้ก่อนอันนี้ก่อนนี้น่ากินเดี๋ยวตัดให้ ชมกูสิว่ากูน่ารักกูตัดให้มึง
อันนี้อะไรวะกัด
อันนี้คือ pork chop นี่เขาลดด้วยนะ 30% นะจ๊ะเหลือ181 บาท
ชิ้นมันเริ่มเลยนะ
ชิ้นมันเริ่มเหลือ181 บาทเท่านั้นจ้า
ไม่ไหวแล้วผมขออนุญาตกินไก่นี่ก่อน
เดี๋ยวมึง ถามทำไม
ก็มันใกล้ตัวกูไง
เฮ้ยไก่นี้ก็ไม่ธรรมดานะ
ทำไม
เหมาะกับมากับเพื่อนมากเพราะว่ามันซื้อ1แถม1จ้า
สเต็กไก่บาร์บีคิวราคาเพียง199 บาท
1แถม1ไงมาด้วยกันต้องกินคนละชิ้น
เท่ากับตกชิ้นเท่าไหร่วะ
90 กว่าบาทเองถามเลขเหมือนกูฉลาดเลยมึงแล้วมึงรู้ไหม
ไม่กูรู้ว่ามึงโง่ไงจิ้มกินก่อนนะเว้ย ถือคืออะไรมึงนี่
อร่อย
นี่มีมันบดด้วยนะเนี่ย
นี่เป็นสเต็กหมูพริกไทยดำกับมันบดราดซอสเกรวี่ลด 30% นะเหลือ259 บาท แน็กดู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  อร่อยไหม
อร่อยเลย อะไรของมึง
กูกลัวหน้ามึงมาก
ทำไมหน้ากูน่ากลัวตรงไหน
อ้าวจริงนะตรงนี้เหมือนมาดามมดเหมือนกันละเหมือนมาดามมดเหมือนกันละ อุ้ยอร่อยอ่ะ
อร่อยนั่นคือหน้าตาน่ากินทุกอย่างเลยอันนี้อะไรเนี่ย
เป็นสลัดเอาไปค่ะสเต็กไก่บาร์บีคิวค่ะ
นี่นะครับน่ากินมากเลยนะครับเดี๋ยวผมชิมให้ฟัง
ให้ใครดูอ่ะเมื่อกี้
ให้คนทางบ้านดูอ่ะเฮ้ย
อะไร
เข้าปากคำแรกคือชัดเจนเลย
อร่อย
อร่อยจริงๆมึงลองเข้าปากปุ๊บคือกลิ่นรสชาติเขาแบบชัดเจนเลย
บาร์บีคิว
เอาก็ไก่บาร์บีคิวไอ้กัสมึงจะกินแล้วเป็นแหนมเนืองไอ้บ้าเฮ้ยมึงอย่ากำมีดอย่างนี้ดิวางมีดก่อนดิคุยกันนะ
ไม่จะตัดต่อ
ซ้อมบล็อกก่อนเผื่อมันแทง
มึงไม่ต้องเอากดตามากันไว้ไม่โดนละ
มีดหัก ง่วงกูหนักตาวะเนี่ย
มึงลืมตาดิคุยกับกูอะ
ตักอันนั้นให้กินหน่อยเดี๋ยว
ปึ๊บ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 
อร่อยไหวกัส
กินดูสิอร่อยไหม
ได้
อันนี้คือ pork chop นะ เฮ้ยอร่อยอร่อยมากเลยน้ำก็อร่อย เฮ้ยน้ำสดชื่นมากนะเว้ย
อร่อยอร่อย นี่รู้เปล่าร้านเนี้ยเขามีดีลดีๆอีกมากมายเลยนะอย่าลืมนะเพื่อนเข้าไปใน GrabFood เลยนะ
ดีลพิเศษพิเศษแบบนี้นะคะมีที่ GrabFood เท่านั้นนะคะแอปสั่งอาหารอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งเลยจ้า
โห นี่แล้วอย่าลืมนะใส่โค้ด GU Mega เนี่ยลดเพิ่มอีกเท่าไหร่รู้ป่ะ
25%
ทำไมมึงรู้อ่ะ
ส่งฟรีทุกออเดอร์อันนี้กูรู้ค่ะ
สุดยอด
โอ้โห
กินต่อดีกว่ากินต่อดีกว่าเพราะว่าอร่อยนะครับหยุดกินไม่ได้นะครับ
หมดแต่แล้วไปเลยนะ
ไปก่อนเลย
โอ้ย เครื่องติดละไปต่อเลย
เครื่องอะไรติดวะ
ท้องอะท้อง
โอ้โหจะไปกินต่อเลยเหรอ
กินต่อเลย
ได้เพื่อนเพื่อนขึ้นผมไปเลยนี่รุ่นใหม่เนี่ยผมออกมาเพื่อคุณเลย
อุ้ยไม่ไปมันร้อนเดี๋ยวนั่งรถตู้ไป
โอ้ยไปผมเหอะ
ดื้อปะเนี่ยผมอ่ะ
โอ้โหมึงบ้าไปกัดผมมันจะดื้อได้ไงล่ะ เฮ้ยไอ้เฮ้ย เกือบจับไม่ทันเกือบจับไม่ทัน
ไหนบอกไม่ดื้อไง
ไม่ดื้อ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 ไปผมกูเถอะกูไหวแล้ว
อุ้ย
อย่างน้อยให้กูได้ไปส่งหน้าร้านหน่อยเถอะเพื่อน
แป๊บนึงนะ
มึงทำนี่ด้วยไป
ไป ไปไปจินนี่จ้าออกมา
ฮัลโหล ฮัลโหลฮงกา
มึงกูว่าไม่ถึงร้านที่สองแน่ๆ ไปเลยได้แล้ว
อย่างน้อยรู้จัก20 ปีให้กูได้ส่งตรงนี้มึงไปรถตู้ไป
มึงไปคนเดียวเลย
ไม่ให้นั่งแล้ว
โอ้ยร้อนร้อนร้อน
แอร์เย็นไหมเพื่อน
ช่ำ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านแดงดำค่ะอยู่ถนนพัทยากลางนะคะแต่ว่าชุดเนี่ยแบบไม่ค่อยเข้ากับชื่อร้านเท่าไหร่เลยเนาะไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าร้านนี้เขาอร่อยจริงๆนะคะอร่อยยังไงเพราะว่าร้านนี้นะคะเขาได้รับรางวัลแก๊ปตำสับอร่อยยกนิ้วค่ะอร่อยจนต้องยกนิ้วเลยนะแต่ว่าเมื่อไหร่แน็กจะมาสักทีเนี่ยยืนรอตั้งนานแล้วอะเอางี้เดี๋ยวขึ้นไปสั่งอาหารข้างบนดีกว่านะคะพอแน็กมาเราจะได้กินกันเลยตามมา และนี่นะคะก็คือเมนูรสอลังการทั้งหมดใน GrabFood ค่ะ โอ้โหทำไมช้าขนาดนี้เนี่ย
โอ้ยกูนึกว่าผมไม่ต้องติดไฟแดง โอ้ย เฮ้ย นึกว่าผมไม่ต้องติดไฟแดง
One eternity later.
ติดไฟแดงเหรอ
ผมไม่ก็ต้องติดไฟแดงเหมือนกันด้วยเนี่ย
โอ้ยโดนตำรวจเรียกตรวจใบขับขี่ไปเนี่ย
โดนแล้วเนี่ย <laughs> ใบขับขี่ประเภทที่7ขับขี่ผม <laughs> กูหาที่สอบอยู่มันหาที่สอบไม่ได้โอ้ยกัด
น่ากินไหม
น่ากินดินี่สั่งมาเยอะขนาดนี้ใครจ่ายเงินเนี่ย
ของเราทีมงานจ่ายแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมอยากจะกินนะคะสามารถเข้าไปกดสั่งที่ GrabFood ได้เลยนะคะพร้อมรับ Cashback Reward รวมกว่า 1,000 บาทตั้งแต่ออเดอร์แรกเลยค่ะ
โอ้โห น่ากินหลายอย่างมากเลย
ขนมจีบอยากกินอ่ะ
กินง่ายด้วย
ขนมจีบ
ลมแม่งแรงหนักตา
หมวหายไปไหนอะ
ฮะอยากติดตอนไหนก็ได้ไง <laughs> อยากถอดตอนไหนก็ได้
ปิวหายไปแล้วเหรอ
เออฝากไว้กับตำรวจแล้วนะ <laughs> กูจะแซงมอไซค์แล้วแม่งแซงไม่ได้ด้วยผมแม่งกว้าง
โดนจับ
<laughs> อร่อยว่ะ
อันนี้เขามาแพ็คคู่กันนะเนี้ยอันนี้เป็นข้าวผัดปลาแซลมอนกับขนมจีบลดราคา 50% นะเหลือ180 บาทปลาแซลมอนไหนชิมดิทำเป็นเล่น
เฮ้ยอร่อยมากเมนูปลาแซลมอนนี่อร่อยมากนะครับไม่แพงเลยนะ 180 บาทเนี่ยแถมอร่อยมากนะครับเพื่อนๆต้องลองสั่งกันด้วยนะอร่อยจริงๆเขาทอดได้อร่อยมากนะเว้ย
ไม่แพง ยังไม่พอมาชิมอันนี้ลองชิมอันนี้ดูอันนี้เป็นข้าวไก่กระเทียมเซตนะคะคู่กับก๋วยเตี๋ยวกุ้งสับเส้นกรอบลด 40% ค่ะเหลือ177 บาทเท่านั้นค่ะหม่ำ
สองจาน
ใช่
สองจานนี้แค่177 บาท
ใช่ค่ะ
อร่อยอร่อยอร่อยคุ้มอีกแล้วมีอะไรแนะนำผมอีกวะ
ข้าวต้มแห้งทะเลสด ลด 30% เหลือ139
ข้าว
บาท
เกิดมาเพิ่งเคยเห็นข้าวต้มแห้ง
ไม่เคยกินข้าวต้มแห้งมาก่อนเลยปกติข้าวต้มมันต้องเป็นน้ำนะเนี่ยเอ้า
<laughs>
แล้วมันจะกลายเป็นข้าวต้มได้ไง
ฮะ
แล้วมันจะเป็นข้าวต้มได้ไงแล้วมันไม่มีน้ำ
ไม่กูชอบบรรยากาศแบบเมื่อกี้อยู่แอร์มัน dead air ตอนเนี้ย
เอ้าแล้วคนอยากกินข้าวต้มไม่มีน้ำเหรอ
มึงก็อย่าสั่งข้าวต้มแห้งดิกัด
ต้มแห้ง
เออลองกินหน่อยเดี๋ยวข้าวต้มแห้งไม่เคยผมไม่เคยกินข้าวต้มแห้งเลยนะครับ
อร่อย
มึงจะให้ทุกจานไม่ได้นะเว้ย
รสชาติเหมือนข้าวต้มเปียกเลย
จริงป่ะ
เออแต่ว่ามันแห้ง
ข้าวต้มแห้งครั้งแรกในชีวิตนะครับผมไอ้นี่อร่อยจริง
ไม่ใช่ไงก็บอกว่าเหมือนข้าวต้มแต่มันแห้ง
มันเหมือนข้าวต้มแต่มันแห้งมีน้ำจิ้มด้วยกัดเนี่ยผมขอใส่เลยนะผมอยากใส่เพราะผมอยากได้รสชาติที่อร่อยๆใครที่ไม่เคยกินข้าวต้มแห้งนะผมแนะนำให้แบบว่าลองสั่งกินกันดูได้นะ
ได้ ไม่เคยกินข้าวต้มแห้งเลยอ่ะ
ผัดไทยนะฮะกุ้งตัวเบ้อเริ่มเลยนะฮะ
อิ่มยัง
ยังกูกินเย็นตาโฟก่อนด้วย
หยุดกินก่อน
ทำไม
มันยังมีอีกร้านหนึ่งที่จะพาไป
ไปกินกันต่ออีกเหรอ
ไปกินต่อแต่ว่าไม่ต้องขี่พรมไปแล้วนะเดี๋ยวรถติด
เออตำรวจยึดไปแล้ว
นี่ค่ะ
อ๋อ
มีตะเกียงวิเศษ
ถ้ามึงเปิดฝาไม่ได้กูไม่ไป
ดังนั้นไม่ต้องเปิดค่ะเดี๋ยวถูอย่างเดียวแล้วย้ายไปอีกร้านเลย
คือ
พร้อมไหม
พอถูปุ๊บมันไปอีกที่นึงเลย
ไปเลยไปเลยไปนะวางช้อนเดี๋ยวช้อนมันติดไปด้วยวาง
ได้ด้วย <laughs> แล้วแต่มึงแล้วกัน
พร้อมไหม โอเคจับไว้จับไว้หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
อ่ะ จ้า จินนี่จ้ามึงทำคอได้แบบจินนี่ จินนี่ ฮัลเล มึงทำไม่ได้กูไม่ไป
กูจะไปแล้ว โอ้ยเฮ้ยถ้าหนวดมันไปอยู่งั้นเนี่ยโอ้ย
มึงดึงไม่หมด เขาเรียกว่าแน็กคมซิ่ง
นี่พามาจบด้วยอาหารฝรั่งดีกว่า
ดีเนี่ยเราวับมาถูกร้านมากเลยเนี่ย
ถูกร้านไหม
สุดยอดนะเนี่ยอาหารเนี่ยคือยังไม่เริ่มก็น่ากินมากนะเนี่ย
กลิ่นคือมันตีจมูกสุดๆเลยอะ
จริงใช่
มาตรงหน้าเหมือนกันเมนูสองอย่างอย่างนี้นี่หมายความว่าเราจะได้กินคนละถาด
กูเนี่ยถาดครึ่งด้วยกูจะกินนี้เสร็จกูจะกินนี้คนเดียวทั้งหมดเลย
คนเดียวทั้งหมดเลย
อันนั้นไม่ต้องไปหยิบละไม่ต้องไปหยิบละเจนนี่ปล่อยไปก่อน
จินนี่ เฮ้ยเอามาเล่นต่อดิสนุกสนุกจิบมาใต้เก้าอี้
ไม่สนุกอ่ะ
เอ้ยหยิบมาใหม่หยิบมาก่อนเลยเดี๋ยวกูจะเอาไว้ถูเล่นเลย
กู ไม่สนุกอ่ะ อ่ะ
โอเคมาได้
ฝากก่อน มานะครับก่อนที่เราจะกินนะเรามาบอกหน่อยว่าตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอะไรครับโฟกัส
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านมาโค Restaurant นะคะเพราะอะไรมันเป็นแบบร้านที่เรียกว่าดังมากๆเหมือนกันนะคนแน่นร้านตลอดเวลา
โอ้โห น่ากินทุกอย่างเลยนะของเขาดูแบบมีระดับสุดยอดเลยอ่ะ
อันนี้นะคะคือพิซซ่าหน้ามาการิต้า
และอันนี้อ่ะ
เหมือนกันเพราะว่ามัน1แถม1ค่ะ250 บาทเท่านั้น 1แถม1ได้
เฮ้ย จะพูดว่า250 บาทเนี่ยเป็นอะไรที่ มันคุ้มค่ามากนะ
เฮ้ย มันคุ้มดิ
นี่จริงๆชิ้นมันใหญ่มากเลยนะเนี่ยผมยังคิดว่าแบบ
เอาจริงนี่คือมากับเพื่อนเนี่ยสองถาดนี่กินได้ประมาณ 4-5 คนเลยนะเว้ยและยังไม่พอนะคะที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะมิกซ์สลัดนะคะก็1แถม1เหมือนกันจ้า120 บาทเท่านั้นค่ะ
เฮ้ยคือถูกมากนะเนี่ยเอาจริงเนี่ยถือว่าแบบราคาถูกมากเลยนะ
เฮ้ยถูกไง คนเต็มร้านเลยคนนั้นร้านคืออร่อยจริงไง
คนแน่นร้านมากนะครับ
จะชิมให้ดู
นี่เดี๋ยวเรามีเมนูน่ากินมาอีกด้วยนะเดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึง
จินนี่หั่นพิซซ่าหั่นพิซซ่า
ไอ้กัสจริงๆอ่ะ
<laughs> หั่นดิ
นี่ไงเอาให้ลองมือ
จินนี่หั่นดิ <laughs> อุ้ยเก่งจังเลยนะขอบคุณนะ
ของกู
<laughs> ขอบคุณนะ
ก็คนละถาดไงก็กินถาดนี้เลย ใครที่ชอบกินชีสนะผมบอกเลยว่า สุดยอดมาก เอาจริงแค่ค่าชีสนี่ก็เกินราคาแล้วเนี่ยไม่เวอร์ร้านนี้มีจริงนะครับผมมาเลยนะฮะที่ร้านอะไรนะฮะ
มาโค
มาโก้นะครับผมอ๋อนี่เมนูแสนอร่อยกำลังจะมาแล้วนะมาแล้วนี่โอ้โห
โอ้ย สปาเกตตี้โบโลเนสอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะลดต้อง 30% นะจ๊ะเหลือ 175 บาทเท่านั้นค่ะช่วงนี้คุณแน็ก
นี่เหรอ
เลี้ยงสัตว์อะไรบ้างคะ
อร่อยว่ะ
อร่อยปะ
อร่อย เลี้ยงตัวเองให้รอดก่อนตอนนี้แต่บ้านโฟกัสในตอนนี้ยังแมวเยอะอยู่ มีแมวกี่ตัวเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยเด้
23 ตัว
23 ตัว
เก็บมาเลี้ยง
ค่ารักษาไม่น่าจะแพงเกินคนมาแล้ว
ใช่
เท่าไหร่วะเป็นเท่าไหร่นะค่ารักษา
ค่ะ แฝงก็บายแล้ว
แพงกว่าชีวิตกูอีก
<laughs>
อันนี้สลัดนะ
สลัด
ผมเนี่ยชอบกินผักอยู่แล้วนะฮะอันนี้คุ้มค่ามากเลยนะขออนุญาตจิ้มกินกัดดูน้ำซอสเขาดิ อร่อยมากผมว่า ชาวต่างชาติน่าจะชอบมากเลยเนี่ย
อร่อยทุกเมนูเลยอ่ะแล้วมันลดราคาแบบเยอะมากจริงๆอ่ะ
คุณมีอะไรจะบอกผู้คนทางบ้านหนูไหม
GrabFood Mega Sale อินตราดิวลดปังอลังการ ดีลร้านค้าทั่วไทยลดสูงสุด 50% พร้อม Cashback Reward รวมกว่า 1,000 บาท
แล้วก็สำหรับสมาชิก Grab Unlimited นะครับ ใส่โค้ด GU Mega นะฮะ ลดเพิ่มอีกเท่าไหร่รู้ป่ะ 25% และก็ส่งฟรีทุกออเดอร์ด้วยนะครับผม
นี่มีถึงเมื่อไหร่อ่ะ
สุดยอด มีเมื่อไหร่เดี๋ยวผมบอกให้นะฮะ ตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคมถึง 2 กรกฎาคม 2566 ครับผม
โอ้โหยาวเลยนะเนี่ย
ยังมีอีกหลายเมนูให้เพื่อนๆได้แบบลองสั่งเลยนะ เพราะว่าน่ากินทุกอันเลยนะครับผมที่นี่
นี่เรามาชลบุรีนี่เรายังไม่เห็นทะเลเลยนะ
ครั้งหน้าครั้งหน้า
เอ้ยครั้งนี้แหละไปเลยไปเลย
ยังกินไม่หมดเลยครับ
1 2 3
งั้นวันนี้พวกเราขอฝากแคมเปญ
GrabFood Mega Sale อินเตอร์ดิวลดปังอลังการไปด้วยนะคะ
ขอตัวไปจีบกันก่อนนะอินี่จ๋า โอ้อย่าวิ่งเร็วนักนะ อินี่จ๋าดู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 กันเห็นเลยใช่ไหม
ไม่เหมือนจีบเลยมึงเหมือนโจร
จ้านะจ๊ะ
ฮาลา
จะเอ๋ ตึงบายบาย